แอฟมีทุกอย่างไม่ต้องพึ่งสามีเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรที่เรียกได้ว่าความสวยของเธอนั้นไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อยถึงจะมีบุตรสาวที่น่ารักอย่างน้องปีใหม่แล้วก็ยังคงความสวยแถมหุ่นดีอีกด้วยอย่างที่ทราบกันดีว่าสาวแอฟนั้นเคยเข้าประตูวิวาห์และใช้ชีวิตคู่กับสงกรานต์อยู่พักใหญ่ก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางกันในที่สุดซึ่งตอนที่แต่งงานกันก็เป็นที่สนใจอยู่มากมายเพราะบ้านของหนุ่มสงกรานต์นั้นมีชื่อเสียงและกว้างขวางอยู่ไม่น้อยแถมเป็นเจ้าของกิจการใหญ่อีกหลายที่อีกด้วยหลายคนจึงคิดว่าสาวแอฟได้สามีที่ดีและเพียบพร้อมเป็นอย่างมากแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่จริงแล้วครอบครัวของสาวแอฟเองก็มีฐานะไม่แพ้กันเลยเพราะคุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งกิจการออกแบบชื่อดังแถมบ้านที่เธออยู่ตั้งแต่เล็กๆก็ยิ่งใหญ่และกว้างขวางมากอีกด้วยด้วยความที่คุณพ่อทำงานด้านการออกแบบอยู่แล้วจึงทำให้บ้านของเธอนั้นดูสวยงามและแตกต่างอยู่ไม่น้อยแถมยังใช้ทุนในการสร้างไม่น้อยเลยทีเดียวรวมไปถึงรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นของสะสมที่สาวแอฟชอบมากๆเพราะเธอเริ่มสะสมตั้งแต่เจ้าตัว สิบแปด ปีหลังจากที่คุณพ่อสอนขับรถก็เริ่มชอบตั้งแต่ตอนนั้นบอกเลยว่ารวมๆตอนนี้ก็อยู่ได้สบายเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าไม่ต้องแต่งเข้าบ้านดังแต่ก็มีใช้เป็นของตัวเองแบบเหลือๆเลยทีเดียวปัจจุบันก็ยังมีผลงานในวงการอย่างต่อเนื่องและชีวิตตอนนี้ก็ถือว่ามีความสุขและลงตัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบุตรสาวอย่างน้องปีใหม่ที่ทำให้เธอนั้นเป็นที่ภูมิใจอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือแม้แต่การใช้ชีวิตไม่นานมานี้ก็เริ่มฉายแววเป็นดาราตัวน้อยอีกด้วยเรียกได้ว่าทั้งสวยและได้ความสามารถของคุณแม่มาเต็มๆเลยล่ะค่ะ